สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์พี่เจี๊ยบอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลล์พี่เจี๊ยบจะพามาชมรถเจ้า MU-X ข้างหลังเรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate หรือตัวท็อปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่น Ultimate นะครับ อ่า เดี๋ยววนดูรอบคันกันสักนิดนึงนะครับ ให้ดูรูปร่างหน้าตารอบคันกัน ตัวนี้ก็คือตัวสีเทาดำนะ รอบคันครับ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันใกล้ๆนะครับ ฝาไฟนะครับ ลายเส้นตัวใหม่นะครับ ส่วนขนาดขอบล้อที่ให้มากับตัว Ultimate ก็คือขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ ครับ ยางให้ Bridgestone มาเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวนี้กันนะครับ หรูหรามากนะครับ นี่สีภายในนะครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว แอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็นี่มี Adaptive Cruise Control แล้วก็มีตัวกล่อง เอ ดี เอ เอส ต่างๆ มาให้อย่างครบครันนะครับ ในเรื่องระบบความปลอดภัยมาเต็มจัดเต็มนะครับ แล้วก็ แอร์แบ็กรอบคันแบบม่านนะครับ อืม มี แอร์แบ็กมาให้นี่นะครับ อันนี้ข้างหลังภายใน ตัวนี้พับการ การพับใช้งานพับง่ายมากนะครับ พับเป็น one step step เดียวฟึบเลย มา เดี๋ยวเรามาดูฝาท้าย ฝาท้าย นี่ครับ ภายในกว้างขวางนะครับ วันนี้มาพร้อมแคมเปญพิเศษเลย ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หรือดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่น นะครับ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้น แปดหมื่น ได้เลยนะครับ อย่างพวกล้อแม็กแต่งอะไรเงี้ยเราก็มีไว้บริการลูกค้านะครับ อืม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษพนักงานผู้ผลิตได้รับส่วนลด สามหมื่น บาท หรือใช้รถ Isuzu นะครับ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะพาไปดูตัวแต่ง MU-X กันนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับ คลิป คลิปหน้าเจอกันนะ สวัสดีครับ